มะนาวดกมากเลยเพื่อนๆ ไม่มีใบเลยมีแต่ลูก ดกแห้งจะดกมากเลย อืม มะนาวพันธุ์แป้นพิจิตรจ้ะ สะอ่อนน้ำบ่จ้ะ ลูกเบ้อเร่อเลย อืม ดกจนไม่มีใบเลยเหมือนเพื่อน อืม อืม ดกมาก มีแต่ลูกงามๆ นี่ค่ะ นี่ต้นเดียวนะเพื่อนๆ ยายปลูกเยอะเลยมะนาว นี่เป็นต้นเดียวนี่ก็ ปลูกธรรมชาตินะคะ ไม่มีสาร ยายใส่แต่ปุ๋ย ชีวภาพ ดกคักดกแหง อืม กำลังใกล้จะสุกแล้ว ยายก็คงจะต้อง นำไป คั้นน้ำ ไว้ทำน้ำยาล้างจาน เพราะว่าตอนนี้มะนาวล้นตลาด นี่ค่ะ อืม ดูตรงกลางเนี่ยเพื่อนๆดู หนึ่งต้นนะคะหนึ่งต้น นี่ค่ะ ข้างบนก็เยอะข้างในก็เยอะนู้นไปก็เยอะค่ะ เขาดกมาก อืม เยอะมากเยอะมาก อืมเยอะมากจ้ะเพื่อน ลูกเบ้อเร่อเลยลูกเบ้อเร่อเลย ค่ะ ก็เริ่มจะร่วงยายจะต้อง รีบเอาไปคั้นแล้วแหละ แต่รอให้เขาสุก อีกสักหน่อย อืม นี่นี่ข้างล่างๆลงไปนี่ก็ เต็มไปหมดเลยเพื่อนค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ชมคลิปยายพามาชมมะนาว ดก มากนะคะ ขอบคุณค่ะ